รัฐประหารเมียนมาเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะคะ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็จะครบรอบ 4 ปีแล้ว หลังจากนั้นก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นค่ะ เป็นการปะทะกันระหว่างกองกำลังของรัฐบาลทหารเมียนมา กับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เราอาจจะรายงานเรื่องของข่าวสงครามกลางเมืองกันอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะพาไปเจาะลึกถึงชีวิตของประชาชนชาวเมียนมา ว่าพวกเขาต้องปรับตัวใช้ชีวิตกันอย่างไรท่ามกลางสงครามกลางเมืองค่ะ ในนครย่างกุ้งประเทศเมียนมา สงครามกลางเมืองส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจ และทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น แรงงานในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าอย่างไวๆมักเริ่มทำงานทั้งๆที่ท้องว่างทุกวัน เพราะรายได้ของเธอลดลงจากเมื่อก่อน ไวๆทำงานหนักถึง 12 ชั่วโมง เพื่อให้ได้รับค่าแรงเพียงวันละประมาณ 3 ดอลลาร์สหรัฐ หรือไม่ถึง 100 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ต้องใช้จ่ายในการจ่ายค่าเช่าบ้าน อาหาร เสื้อผ้า และที่สำคัญเธอต้องส่งไปให้ครอบครัว การไม่กินข้าวเช้ามีเหตุผลมาจากความประหยัด ไม่ใช่เพราะเธอไม่อยากกิน
အာနာမသိခင်ကဆိုည9နာရီထိ OTD ခေါ်ရင်ညီမတို့ဆင်းလို့ရတယ်။မိန်းကလေးဆိုဆင်းလို့လည်းရတော့ပိုလာစားထုတ်တဲ့ချိန်ကျအပိုဝင်ငွေလေးရတာပေါ့နော်။တစ်လောက်2000 3000ပိုလေညီမတို့အဲ့ဒါလေးကကိုတက်ကိုသုံးလို့ရတယ်။အခုရတဲ့လောက်ခလာစားအိမ်ကိုပို့လို့ရတယ်။ပြီးဒီမှာစားရုံလောက်ပဲရှိရပိုဝင်ငွေဆိုတော့ညီမတို့တော့မရှိဘူးပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့ညီမတို့မှာစားဖို့အတွက်ကိုအသားငါးဆိုရင်တပတ်မှာစနေနေ့ဈေးဝယ်မယ်တစ်ခါစားမယ်။ကျန်တာကိုရွက်ကလေးနဲ့စားမယ်။လက်ဖက်သုပ်ကြက်ဥပေါ့နော်။အဲ့လိုမျိုးလေးနဲ့မျှပြီးစားမနက်စာဆိုပုံမှန်အဖြစ်မစားတာများတယ်။မနက်ထမင်းကြမ်းကိုပိုချက်လိုက်တယ်။အဲ့လိုမျိုးလေးနဲ့ဟိုချွေတာပြီးထားပါ။ဘာလို့ညီမတို့ကသူများတွေလိုစားပြီးသူများတွေလိုသုံးလိုက်မယ်ဆိုရင်ညီမတို့ဟိုဘက်မှာပို့မဲ့ဟာ
ไวๆเป็นหนึ่งในแรงงานสำคัญที่ผลิตเสื้อผ้าให้แบรนด์ดังระดับโลกมากมาย และนำมาซึ่งรายได้จากการส่งออกหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับเมียนมา แม้การส่งออกเสื้อผ้าจะมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่รายได้ของแรงงานกลุ่มนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งจะซื้อเสื้อผ้าสักตัวตอนนี้ยังเป็นเรื่องยาก
အရင်နေ့ဆိုသမီးတို့ဆိုလဲအဲ့ဒီဝယ်စားကိုတစ်လောက်နှစ်စုံသုံးစုံလောက်ပဲဖြစ်တယ်အခုဆိုရင်ကုန်စည်နှုန်းတက်လာပြီနောက်ပိုင်းမှာအဲ့ဒီဝယ်စားဟိုကအဲ့ဒီဝယ်စားဆိုလဲမဝယ်ဖြစ်တော့ဘောတော်တော်လှပပစ္စည်းဆိုလဲမဝယ်ဖြစ်ဘူးတကိုယ်တကားရပစ္စည်းဆိုဝေးရဲပေါ့ပို့ပြီးတော့လေဟိုစားဖို့ကအရေးကြီးရဆိုတော့စားဖို့ကိုပဲပို့လောက်တာရှိတယ်။
อีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองก็คือช่างปั้นพระพุทธรูป ไม่เพียงการส่งออกที่เป็นไปยากขึ้น แต่พวกเขาประสบปัญหาตั้งแต่การหาหินอ่อนจากเหมือง การเข้าไปเหมืองหินอ่อนที่อยู่ในเขตการควบคุมของกลุ่มกบฏท่ามกลางสงครามกลางเมืองเวลานี้ กลายเป็นภารกิจที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง
လမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေးကတော့ဒီဘက်တွေကသိပ်မကောင်းသေးဘူးပေါ့နော်။သွားလို့လာလို့မကောင်းသေးတော့သိပ်မတည်ကြတော့ဘူးနော်။ခုနောက်ပိုင်းတော့သိပ်ခုလပိုင်းလေးရှိပါသေးတယ်။လပိုင်းလေးရှိရသေးတယ်ဆိုတော့အဲဒီလမ်းပန်းဆက်သွယ်မကောင်းဘူး။ဟိုကုန်ကျငွေတွေကလည်းခါတိုင်း10,000ခွဲဆိုရင်4-5သောင်းလောက်ဆိုတော့သိပ်မတည်ကြသေးတာပေါ့နော်။
การเดินทางในเมียนมาเวลานี้เป็นเรื่องที่ยากลำบากนะคะ เพราะว่ามีการปะทะกันในหลายจุดของกองกำลังชาติพันธุ์และกองกำลังทหารของรัฐบาลค่ะ แม้แต่การจะออกไปทำไร่ไถนายังเป็นเรื่องยากเลยนะคะ เพราะว่าชาวนาต้องคอยระวังทุ่นระเบิดค่ะ รายงานจากหน่วยงานที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ทุ่นระเบิดรายงานว่าในปี 2023 มีชาวเมียนมา 1,003 คนบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด แต่คาดว่าตัวเลขที่แท้จริงน่าจะสูงกว่านี้ค่ะ ในรัฐกะเหรี่ยงตะวันออกของเมียนมา การออกจากบ้านทำให้ชาวนาละหันต้องกลายเป็นผู้พิการจากการเหยียบกับระเบิด จนไม่สามารถทำงานได้อีก กองทัพเมียนมาเข้ามาตั้งฐานทัพภายในหมู่บ้านแห่งนี้ ในตอนแรกชาวบ้านอพยพออกไปไปอาศัยยังที่อื่น และรอเวลาที่ทหารจะถอนกำลังออกไป แต่เมื่อวันนั้นมาถึง ละหันกลับมาดูบ้านและจะมาเอาข้าวเขากลับเหยียบกับระเบิดที่ถูกฝังไว้
ပြီးတော့မေ့တယ်ခဏမေ့ပြီးတော့ပြန်တယ်နောက်မှပြန်သတိရတယ်လဲတဲ့ချိန်တော့မသိဘူးပေါ့နောက်လဲတမိနစ်လောက်တော့မကြာဘူးဒါပေမဲ့နည်းနည်းတော့သတိပြန်ရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အမိုးပေါ်ကြည့်ရလဲဘယ်လိုလဲတိပဲမျိုးဖြစ်တယ်လဲနေတယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ပေါ့။
ละหันในวัย 52 ปีต้องกลายเป็นผู้พิการ เขากังวลว่าจะดูแลครอบครัวที่มีสมาชิก 6 คนได้อย่างไรในช่วงสงครามกลางเมือง ในเมื่อเขาไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป อายมาลูกสาวของเขากลายมาเป็นคนต้องดูแลทุกอย่างภายในบ้าน เก็บฟืน ล้างจาน ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเช่นกัน นับตั้งแต่ผู้เป็นพ่อสูญเสียขา
အကုန်လုံးကွာခြားတယ်ပေါ့နော်အရင်ကထက်အများကြီးပေါ့နော်အဖေကလုံနိုင်သွားနိုင်တော့ဆိုရင်အဲ့လောက်ထိစိတ်ပူစရာမလိုပေါ့နော်ဒီတကယ်စစ်သားလက်အောက်မှာမနေချင်အမှန်ပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးတော်လှန်လိုက်တော့လူတွေအများကြီးဆုံးရှုံးတယ်ပေါ့နော်ပြည်သူတွေလည်းအများကြီးထိခိုက်ခါကျတော့အစကတည်းကမလုံရင်ကောင်းမှာပဲဆိုတဲ့အဲ့ဒီစိတ်ကိုအဖေလည်းပါနေပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာအဲ့ချိန်မှာဆိုအဲ့လိုမျိုးတော့ပြောခဲ့မိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်ဆိုစဉ်းစားကြည့်ဟောသူတို့တွေလည်းအရှိကနေအများကြီးပေါ့နော်ခံခဲ့ရတယ်ကြုံခဲ့ရတယ်ဒုက္ခရောက်ခဲ့ကြတယ်အဲ့တော့သူတို့ကိုလည်းကိုယ်ချင်းစာတယ်ပေါ့နော်။
ละหันสูญเสียขา แต่สำหรับครอบครัว พวกเขาและเธอสูญเสียความหวังไป แต่กับยาสเควคิน ชาวไร่ชาวสวนอีกรายหนึ่ง เธอสูญเสียสามีไป วันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม บนภูเขา รัชฉาน ยาเตือนสามีว่าวันนี้เป็นวันไม่เป็นมงคลตามปฏิทินเมียนมา เธอขอร้องไม่ให้เขาออกไปตรวจดูพืชผลในสวน แต่สามีไม่ฟังคำของเธอ เขายังคงออกไป แล้วเธอก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นในช่วงเย็นของวันนั้น
Hoạn mình để hem hăm bỏ đi mình để mình tụt bỏ bông ông thấu tạ mới lên nó sưởi ơi dầu lại nhà lì số dùng nhà khang dùng nhà lói dùng nhà tôi nọ tuần này nằm lâu bỏ có.
น่าเศร้าที่ความกังวลของยาเป็นความจริง คนที่เหยียบกับระเบิดวันนั้นคือสามีของเธอ เขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับ เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนถึงผลกระทบที่ร้ายแรงของสงครามในเมียนมา ซึ่งทำให้ชีวิตของผู้คนในชนบทตกอยู่ในความเสี่ยงจากทุ่นระเบิดที่ถูกฝังไว้ ทั้งจากกองทัพและกลุ่มต่อต้าน ประชาชนชาวเมียนมาก็ต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตกันไปนะคะท่ามกลางสงครามกลางเมือง แต่ว่าหลายคนค่ะก็ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้ค่ะ สงครามกลางเมืองยกระดับขึ้นนับตั้งแต่ปฏิบัติการ 1027 เปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2023 นำโดยกลุ่มพาราดอนภาพ 3 พันธมิตร ซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ทรงอิทธิพลในพื้นที่ ประกอบไปด้วยกองทัพพันธมิตรกู้ชาติมาริดกองกำลังปลดปล่อยชาติพันธุ์ไทยใหญ่ และกองกำลังกู้ชาติอารากัน ปฏิบัติการนี้มีเป้าหมายเพื่อขับไล่กองกำลังทหารของรัฐบาล พวกเขาเริ่มต้นจากการยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ในรัฐฉานและพื้นที่ใกล้เคียง เช่นเมืองมูเซ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนสำคัญระหว่างเมียนมาและจีน รวมถึงการตัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลของกองทัพเมียนมาบนเส้นทางสำคัญ ปฏิบัติการนี้ทำให้กองทัพสูญเสียฐานที่มั่นและกำลังพลจำนวนมาก และการสู้รบของรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังชาติพันธุ์ยังคงดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน กองกำลังชาติพันธุ์ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และมีกำลังชนกลุ่มน้อยเข้ามาร่วมอย่างต่อเนื่อง นี่คือชนเผ่ากะยันในรัฐคาเรนี พวกเขาเพิ่งประกาศจัดตั้งกองทัพแห่งชาติกะยัน เพื่อดำเนินการสู้รบกับรัฐบาลทหารเมียนมา กองทัพดังกล่าวระบุว่าจะดำเนินปฏิบัติการทางทหารในหลายเมือง รวมถึงในกรุงเนปิดอร์ เมืองหลวงของเมียนมาด้วย
ကျွန်တော်တို့ကယန်းလူမျိုးတွေပေါ့အဓိကပြန့်ကျဲနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ကယန်းတော်လှန်ရေးအစုတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်လည်စုစည်းခြင်းတဲ့ဆန္ဒရယ်နောက်တစ်ခုကလည်းအခြားဒီကာလမှာပေါ့နော်တော်လှန်ရေးကာလမှာအခြားတိုင်းရင်းသားတွေနဲ့တူကျွန်တော်တို့လည်းဟိုတိုက်ပွဲဝင်နိုင်အောင်တစုတစည်းတည်းနဲ့တိုက်ပွဲဝင်နိုင်အောင်ဆိုတာမျိုးလည်းကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ထားခြင်းဖြစ်တာပေါ့နော်။
กองทัพแห่งชาติกะยันถูกจัดตั้งขึ้นโดยอิงตามพื้นที่ชนเผ่ากะยันอาศัยอยู่ โดยขณะนี้มีทั้งหมด 8 กองพันในพื้นที่ของพวกเขา และแต่ละกองพันมีสมาชิกประมาณ 100 คน ซึ่งแม้ตอนนี้พวกเขาเพิ่งเริ่มต้น แต่ก็หวังว่าพวกเขาจะพัฒนาไปได้ไกล
နေသူတို့စာဖွင့်ပေးလို့ရမလားစာ
ဒီမြေပြင်မှာတော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေကတော့အရမ်းများနေတယ်မှန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအမိန့်ပေးမှုCOC စနစ်တွေကကျွန်တော်တို့ကဗျမ်းပတာတွေဖြစ်နေတာတွေတော့ရှိနေတာပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့လည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒေသတွင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆွမ်းနာပြောတော့ KNA လို့တော့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်လာတဲ့တနေ့ကိုယ်တိုင် COC ကိုယ့်ရဲ့comment ကိုယ်တိုင်စီမံနိုင်တဲ့အနေထားဖြစ်လာမယ်လို့တော့ယုံကြည်တာပေါ့နော်။
พฤศจิกายนปี 2024 กองกำลังปลดปล่อยชาติพันธุ์ตะอาง จัดพิธีมอบยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับทหารใหม่กว่า 1,000 นาย หลังจบการฝึกพิเศษในป่าลึกทางตอนเหนือของรัฐฉาน ในค่ายฝึกที่เป็นความลับ ทหารใหม่ของ TNLA ได้รับการฝึกต่อสู้เข้มข้นเป็นเวลา 3 เดือน ก่อนจะไปเข้าร่วมในสมรภูมิจริง กองกำลัง TNLA เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการเปิดฉากปฏิบัติการ 1027 เมื่อปี 2023 กลยุทธ์นี้นำไปสู่การยึดครองพื้นที่คืนมาจากกองทัพรัฐบาล กว่า 50,000 ตารางกิโลเมตรในรัฐฉาน สงครามกลางเมืองไม่เพียงส่งผลกระทบต่อประชาชนในเมียนมาเท่านั้นนะคะ แต่ยังไปกระทบต่อชีวิตของชาวโรฮิงญา ซึ่งถูกกองทัพรัฐบาลทหารขับไล่ตั้งแต่เมื่อปี 2017 ค่ะ ที่นี่ค่ายผู้ลี้ภัยกูตูปาลอง บังกลาเทศ เหตุความไม่สงบในรัฐยะไข่ทำให้ชาวโรฮิงญาต้องอพยพออกจากบ้านเรือน ข้ามพรมแดนไปยังบังกลาเทศเพื่อเอาชีวิตรอด และนับตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมือง ชาวโรฮิงญายิ่งลำบากมากกว่าเดิม บีบีฟาอิซาและครอบครัว ตัดสินใจเดินทางจากเมียนมามายังค่ายลี้ภัยแห่งนี้ เธอเล่าว่าสามีของเธอล่วงหน้ามาก่อน แล้วเธอค่อยตามมาพร้อมกับพ่อแม่ ลูก พี่น้อง และคนอื่นๆ แม้ที่นี่จะไม่ค่อยมีอาหารกิน แต่อย่างน้อยที่นี่มีสันติภาพ
এরা তো হাইতো না ভালো তো না দুঃখ তো হিয়ানো অশান্তি তো বাগা মা বিয়ার আমি দাবাই করি না পারি তাই হেন তো আয়ের মানে গুলির অবস্থা নহন দিয়ে শান্তি আর হাতিলতে বেশি দুঃখ তো আরাম।
เหตุการณ์ปราบปรามในรัฐยะไข่ของเมียนมาทำให้ชาวโรฮิงญากว่า 700,000 คนต้องหลบหนีไปยังบังกลาเทศ และเกิดการสอบสวนเรื่องอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเวทีนานาชาติอย่างต่อเนื่อง และนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารสถานการณ์นี้รุนแรงขึ้น ปลายเดือนพฤศจิกายน คาริมข่าน หัวหน้าอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เดินทางเยี่ยมชุมชนโรฮิงญาที่ค่ายผู้ลี้ภัยกูตูปาลองในบังกลาเทศ ในการเยือนครั้งนี้เขาประกาศความคืบหน้าในการดำเนินคดีต่อผู้นำกองทัพรัฐบาลเมียนมา พลเอกมินอ่องลาย ว่ากำลังหาช่องทางในการขอหมายจับในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ การดำเนินคดีครั้งนี้เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาเรื่องการปราบปรามและขับไล่ชาวโรฮิงญาออกจากเมียนมาในปี 2017 ซึ่งนำไปสู่การอพยพครั้งใหญ่และการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง จากค่ายกุตูปาลองไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยคอกบาซา บังกลาเทศ ชาวโรฮิงญารับรู้ข่าวแล้วว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะขอออกหมายจับพลเอกมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ผู้นำชุมชนโรฮิงญาในค่ายผู้ลี้ภัยกล่าวว่าการดำเนินการนี้อาจจะนำมาสู่ความสงบสุขและความยุติธรรมที่พวกเขารอคอยมานาน
ICC 3 ওয়ারেন্দি দরিবাল্লা বলি মিস্টার করিম খানে দুনিয়ারে রিপোর্ট জানিয়ে দে হিয়ান বেশা বেশি শকরি এক নম্বর। দুই নম্বর হ্যান্ডিল্লা গোয়া গদ্দার জিবা দুনিয়ায় ইনসান জাতিরে খতম করে ফেলে দে এত বড় গোয়া গদ্দার রে যদি দরিয়া রে কুড়োর মোকাবেলা করি ভারত দইলে ফুরা বর্মার জিন্দাছে এই নরে পাবলিক আছে হিম ব্যাগগুলো শান্তি পাইব।
ความยุติธรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง สันติภาพก็เป็นอีกส่วน แต่ที่สำคัญสุด พวกเขาหวังว่าถ้าสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ จะได้กลับบ้านเสียที
তো এখন অন্য টালত দইল মকবর মাই আর অলতি জুলুম এ পর্যন্ত গড়াত আছে। এখনো দিনের খবর দিনে বেদিশা ফোন হাজার আর আর যাইম কিং করে অন্য টালত মাঝে আর আর ইনলা জুলুম হইলে দুনিয়া মা কোনো কমর ন করে। তা আর এখন কেন করে যাইম দুনিয়া আর আর গরিদের দইলে বাংলাদেশ মিলিয়ে আর তারপর আর ইনলা নিরাপদ হইলে যাই পারি, মানে আর আর শান্তি হইলে যাই পারি আর নইলে আর আর যাই বলে কোনো সুযোগ নাই।
ปัจจุบันมีผู้ลี้ภัยโรฮิงญาราว 1 ล้านคนอาศัยอยู่ที่ค่ายคอกบาซา หลังจากหลบหนีการสังหารหมู่และการกดขี่ข่มเหงที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของพวกเขา การใช้ชีวิตในค่ายแออัดเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่วันนี้มันเริ่มมีความหวังเมื่อได้ยินข่าวจากศาลอาญาระหว่างประเทศ เพียงแต่ว่าการพิจารณายื่นขอออกหมายจับ อาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือน อย่างเร็วสุดก็คือ 3 เดือน แม้สงครามกลางเมืองจะพรากหลายสิ่งไปจากประชาชน หลายคนสิ้นหวัง หลายคนดิ้นรน บางคนตัดสินใจลุกขึ้นสู้ และบางคนยังคงมีศรัทธาว่าวันหนึ่ง สันติภาพจะเกิดขึ้น กลางเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ท้องฟ้ายามค่ำคืนของเมืองตองจี รัฐฉานประเทศเมียนมา สว่างไสวด้วยบอลลูนลวดลายหลากสี ดอกไม้ไฟที่ประดับประดาเหนือท้องฟ้า นี่คือเทศกาลตาซองไต ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงงานเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความสามัคคี ผู้คนหลายพันคนจากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกัน เพื่อร่วมประเพณีอันเต็มไปด้วยสีสันและจิตวิญญาณแห่งศรัทธา ความศรัทธาที่หายไปนานหลายปี ทั้งการระบาดของโควิด-19 ตามมาด้วยรัฐประหารในปี 2021 และสงครามกลางเมืองที่ยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจุดจบของสงครามจะมาถึงวันใด ชาวบ้านตาดำๆคือคนที่รับผลกระทบมากที่สุด แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาก็ต้องปรับตัว กัดฟันใช้ชีวิตกันต่อไป แม้ศรัทธาจะลางเลือนเพียงใดก็ตาม